ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุย ไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา แนะนำการ โกงเกม Social Empire นะครับ ก็เป็นการโกงโกงเวลด้วยโกงแคชด้วยนะครับ <coughs> ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมครับ เปิด Cheat Engine ขึ้นมานะครับ ก็เลือก Process นะครับ ผมใช้ Firefox ผมก็เลือก Plugin นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตรงสี่ไบต์ให้เป็น Array of Byte นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดโค้ดขึ้นมาเบย นะ มันมีได้สองแบบนะครับ มาแบบนี้เนี่ยแม่งยาวดี แล้วก็สแกนเบย ถ้ารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ นะแล้วก็ คลิกที่ address อันแรกแล้วก็เลื่อนลงมา address อันท้ายนะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็ กดที่ address อันล่างสุดนะครับ แล้วกดลูกศรสีแดงเพื่อให้มันลงมาข้างล่างนี้ นะ ถ้าโค้ดมันเยอะก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะ แล้วก็กด Ctrl A เพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโค้ด เปลี่ยนโค้ด ดับเบิลคลิกตรงตัวเลขข้างหลังนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเบย โอเค นะ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ นะ เข้าใจป่ะ <laughs> เฮ้ย อะไรไรอะไรวะ ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วก็มาที่ build ตรงนี้นะครับ เราจะมา สร้างบางอย่าง เพื่อให้เวลแม่งเลื่อน และไอ ไอเฮ่นั้นแม่งอยู่ไหนวะ เอาไหนมาแม่ง เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า หลงละ มันอยู่อันไหนวะ แม่งค้างอีก ไอ้เฮ้ อ่ะเจอละ นี่มันอยู่ในหมวดนี้นะครับ Decoration นะ เจอแล้วนะสร้างไอ้เฮ่นี่เนี่ย หรือไอ้เฮ่นี่ก็ได้ เนี่ยไอ้หม้อแดงๆกับ หุ่นเนี่ย รูปปั้นเนี่ยนะครับ ก็สังเกตดูว่า ราคาแม่งลบเก้า อันไหนที่ราคาลบแม่งซื้อได้หมดแหละนะครับ ก็ลองเอาสักอันหนึ่งหม้อหม้อเลยอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยเข้าใจปะ <laughs> ผมล้อเลียนไม่ได้ผมเล่นมากไม่ได้นะ เดี๋ยว พี่แอลโอรสแม่งโหดจัดอะ พี่เนด้วย ผมเล่นมากไม่ได้ละ นะ แล้วก็สร้างเบยนะครับ แล้วก็เวลก็เลื่อนละ ฮะเช็ดเด้ แม่งสร้างอันเดียวเวลแปด นะ นี่แม่ง มันอยู่ไม่ได้หรอกมันต้องสร้างอีกอันหนึ่ง ลองสร้างไอ้นี่มั่ง น่ะเมาส์หายอ๋อ เอ้า ก็ สร้างเบยนะครับ นะ ยังเลื่อนอีกอะ นะ โหลดเฮ้อะไรวะเนี่ย เซนฟรีกิฟ กูไม่ส่งไอ้เฮ้ กูไม่ส่ง เออ น่ะ สร้างสองอันก็เวลสิบเอ็ดแล้วนะฮะ ก็ไคลแม็กมันอยู่ตรงที่ มึงแม่งได้ตังค์ด้วยเนี่ย แม่งสร้างบ้านแทนที่มึงจะเสียตังค์ แม่งมึงได้ตังค์นะ เนี่ยมันก็ไปใช้อะไรก็ได้นะครับ แค่นี้ผมไปใช้ให้ดู แต่จะหาว่าแม่งเฟกอีก
ฉันยังยืนอยู่ที่เดิมนะ
นะ เข้าใจปะ
ความต้องการของฉันยังไม่เป็นผล
สร้างอะไรดีเนาะ
แล้วก็ฉันยังทำตาม
มาซื้อซื้อที่แล้วกัน
สุนัขรับใช้ทายาทของตระกูล
จะได้เห็นกันชัดๆเลย
ทำได้ก็แค่เดินตามรอยเท้าของคนรุ่นก่อนเท่านั้น ใช่แล้วทำได้แค่เดินตาม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ฮึม
คำพูด
เฮ้ยอะไรวะ buy for หกสิบ
ปล่อยนะเจ้าหมาบ้า ก็บอกให้ปล่อยยังไงล่ะ เอาไปนู่นเลย
อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย
กันแน่
เปิดทั้งโลกเลยเหรอ
ดูเหมือนว่า
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
จากกระเป๋าของเมลินมากกว่านะครับ
โอ้ไม่ดีละ กูพลาดละ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย ลูกกวาดของแฟนทอม
ไอ้เฮ้มึงออกเซ่โอ้โห
พวกเราบอกว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่ให้กูเติมตังค์อีก
ลองเอาไปกินดู
กูไม่เติม
ยอดไปเลยนะ
เออเนี่ย อันนี้นะครับ
ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆเลยด้วย
ขยายพื้นที่
เหรอไหนขอลองหน่อย
เพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง เยอะๆนะครับ
ของมอร์ฟีนป่นอยู่
แม่งคลิกตรงนี้ไม่ได้
อย่างประณีตซะด้วย
ไม่คลิกตรงดินก็ได้วะ
สินค้าใหม่ที่ราอูพูดถึง
นี่เปิดเองก็ได้วะ คลิก to buy เรามาเปิดพื้นที่กันนะครับ แล้วแม่งก็ไม่ขึ้นอะไรให้กูเลย
ที่นั่งที่ยอดเยี่ยมทีเดียว
แล้วกูจะกดยังไงล่ะเนี่ยฮะ
เออนี่คุณคือ มีข้อความฝากมาถึง
ฮะฮะ
เซอร์อัลเซอร์
เออ แล้วแม่งก็จะให้เลือกว่าใช้ cash หรือใช้โก กูรวยครับ กูใช้ cash Buy now ไปเบย โอ้โห แบบนี้กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
ก็กลายเป็น
นะ ก็ใช้ได้จริงๆนะครับ ไม่มีการมาฟงมาเฟก โอ้โห สร้างแล้วแม่งกว้างด้วย นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายชิบหายเลยโบนเนี่ย นะครับ เลือกโค้ดเดี๋ยว เอาไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ตรง description ก็ ให้กดหากันเอาเองนะครับ อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อก็ ไงก็ ผมต้องขอบคุณสองที่นะครับ ผมขอบคุณคุณอะไรก็ไม่รู้ มั่งเป็นฝรั่ง ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วก็ อีกที่หนึ่งนะครับ คุณต้อมโอรส ทุย ไม่ใช่นะครับ คุณต้อมตาโตนะครับ เป็นเจ้าของกลุ่ม เป็นแอดมินกลุ่มโซนไอทีนะครับ ก็ได้เอา โค้ด เอาโค้ดมังกรอะไรก็มาแบ่งปันกัน ก็ ยังไงอะเสกมังกรเดี๋ยวผมเอาไว้คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ปั๊มตังอย่างเดียวพอ ปั๊มเวลอย่างเดียวพอ นะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับ เพราะความสุขของเราคือการ hack นะครับ ขอบคุณครับ